คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศงานไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมกันนะครับ งานไหลเรือไฟปีนี้เขาจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับเพื่อนๆ พร้อมการจุดพลุสุดอลังการทุกวันนะครับ งานไหลเรือไฟปีนี้เขายกระดับให้เป็นงานไหลเรือไฟของระดับโลกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ มีการจุดพลุให้ชมกันทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆครับ งานเขาจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ แปด ตุลาคม รวมทั้งหมด สิบสอง วัน สิบสอง คืนนะครับ มีการจุดพลุแบบยิ่งใหญ่อลังการให้ชมกันทุกคืนนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวมาชมดูนะครับผม การจุดพลุแบบยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากนะครับเพื่อนๆครับ หนึ่งปีเขาจัดกันแค่ครั้งเดียวนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาชมกันนะครับ เพื่อนๆลองชมการแสดงการจุดพลุครั้งนี้ก่อนนะครับ สวยงามมากนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้มาดูนะครับผมเพราะการแสดงของจริงคือสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจลองชมคลิปนี้ก่อนนะครับผม อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะอยากให้เพื่อนๆดูให้จบนะครับ เพราะมันสวยมากจริงๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ และมีการโชว์เรือไฟทุกคืนเลยนะครับ พร้อมการจุดพลุแบบยิ่งใหญ่อลังการกลางแม่น้ำเลยนะครับ แบบสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ อย่าพลาดนะครับผมมาชมกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สวยงามมากครับ หลังจากชมการแสดงไหลเรือไฟเสร็จนะครับ ยังมีคอนเสิร์ตหมอลำให้ชมฟรีทุกวันนะครับ บางวันเป็นคอนเสิร์ต บางวันเป็นหมอลำนะครับ วันนี้นะครับเป็นหมอลำคณะใจเกินร้อยนะครับ หมอลำนะครับจะเป็นงานฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม จากสถานการณ์นะครับที่มองดูนะครับ วันนี้นะครับผมคนจะอยู่หน้าเวทีหลักหมื่นเลยนะครับ ผู้คนเยอะมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีพื้นที่ให้ยืนเลยนะครับ เพราะผู้คนเยอะมากเลยนะครับ
สถานที่ผู้ลูกหลานได้มีโอกาสได้ไปกราบรับใส่อย่าลืมปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วบ่ว่าจะเป็นปีนี้ปีใดปีต่อๆไปพี่น้องก็ต้อง
นี่ก็ยืนอยู่ด้านหลังนะครับจะเข้าไปด้านหน้าบอกเลยว่ายากมากๆเลยนะครับ มองไปทางไหนก็เต็มหมดเลยนะครับ แทบไม่มีพื้นที่ทั้งด้านหน้าด้านหลังตรงกลางนะครับ จะเหลือแค่พื้นที่หญ้าตรงกลางนะครับ ที่เข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะกลัวไฟดูดนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ